มาดูกันทุกคน ปฐมบทองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
ค่ะ เปิดมาหน้าแรกนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่ององค์พระปฐมเจดีย์องค์แรกค่ะ อันนี้นะคะก็จะพูดถึงว่าพระเจ้าอโศกนะคะ ได้มาเหมือนสร้างอะค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์องค์แรกเอาไว้
ยุคแรกเป็นยังไงลูกยุคเริ่มแรกลักษณะขององค์พระปฐมเจดีย์เป็นยังไงคะ
เป็นทรงระฆังคว่ำค่ะ
อ๋อ
มาแต่เนิ่นแล้ว แต่ว่าจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นองค์กลมๆเล็กๆ ไม่
องค์กลมๆเล็กๆเป็นรูประฆังคว่ำนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปลูกยุคเริ่มต้นการบูรณะ
ก็จะเป็นเหมือน ทรงระฆังคว่ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเหมือนมีการพัฒนาบูรณะมาจากองค์แรกค่ะ
จ้ะพัฒนาสังเกตนะคะทุกคน รูปร่างขององค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยตอนแรกจะเป็นระฆังคว่ำแล้วก็จะเตี้ยนิดนึงแต่พอยุคเริ่มต้นของการบูรณะเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ ต่อไปนะลูก เปิดเลยว้าวต่อไปนะคะ จะเป็นยุค
ค่ะ
การบูรณะพระปฐม
ค่ะ ตอนแรกอ่ะจะไม่ค่อยไม่ได้มีชื่อหรือว่ามีหลักฐานว่าอันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรแต่ว่าเหมือนมีการพัฒนามาใช่ไหมคะก็จะเรียกกันว่าพระปฐม
จ้ะ อ๋อตอนแรกเรียกว่าองค์พระปฐม
เหมือนตอนแรกอะค่ะมันเป็นเจดีย์เฉยๆไม่ได้มีคนเรียกว่าอะไร
อ๋อยังไม่ได้มีชื่อตอนแรกก็คือเป็นเจดีย์เฉยๆยังไม่ได้มีชื่ออะไรแต่พอเริ่มต้นของการบูรณะขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อหรือว่าเรียกกันว่า
พระปฐม
พระปฐม
พระปฐมค่ะ
อ๋อขอโทษนะคะพระปฐม
อ่าโทษนะคะ
ว้าวต่อไปนะคะ พัฒนาการขององค์พระปฐมเจดีย์จากอดีตจนถึงปัจจุบันอันนี้จะเป็นยุคปัจจุบันเลยนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะคือรอบๆเนี้ยมันเหมือนมีวิหารทั้งสี่ทิศ ก็จะมี พระร่วงนะคะพระร่วง
มีพระร่วงโรจนฤทธิ์
ใช่ค่ะ ชั้นที่สองนะคะก็จะเป็น วิหารหลวงนะคะ
วิหารหลวง
ชั้นที่สามก็จะเป็นพระศิลาขาวนะคะ
พระศิลาขาวต่อไปลูก
ถัดไปนะคะก็จะเป็น
พระพุทธไสยาสน์
ใช่ค่ะหรือว่าเรียกกันว่าพระนอน
อ๋อ พระพุทธไสยาสน์หรือว่าเรียกว่าพระนอนนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพัฒนาการขององค์พระปฐมเจดีย์จากอดีตจนถึงปัจจุบันพี่อยากจะถามว่าองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมัยรัตนโกสินทร์นี้ตั้งแต่เริ่มที่รัชกาลที่4ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนคะองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นนะคะในสมัยแรกเนี่ยในรัชกาลที่4นะคะต่อมาเนี่ยก็มีบูรณะมาเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ท่านจะเหมือนสร้างทางรถไฟเหมือนสร้างรอบนอกขององค์พระปฐมเจดีย์ที่อยู่ข้างๆอะค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่5นะคะองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของการขนส่งนะคะก็มีการสร้างรางรถไฟเนี่ยตรงรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อการคมนาคมที่การเดินทางที่สะดวกของประชาชนนะคะ ต่อไปค่ะรัชกาลที่6นะคะ
รัชกาลที่6นะคะท่านเนี่ยก็จะเหมือนตกแต่งภายในเหมือนวิหารของพระปฐมเจดีย์อะค่ะให้แบบสวยงามมากยิ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อ โอ้ จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ นี่น้องอะไรลูก
หนูชื่อลูกตาลค่ะ
น้องลูกตาลนะคะ อย่างนี้ขอบคุณนะคะสำหรับสาระดีๆนะคะ ในวันนี้นะคะ น้องลูกตาลอยู่ที่ไหนเรียนอยู่ที่ไหนปีอะไรลูกช่วยแนะนำนิดนึง
ค่ะหนูก็ชื่อลูกตาลนะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนเนี่ยก็มาเข้าที่เว็บไซต์ราชภัฏนครปฐมได้เลยค่ะ
จ้าหรือว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะตอบให้นะคะ วันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ